อ๋อสวย คือวันนี้นะคะพาลูกสาวมาวัดปรางค์หลวงนะคะ อ่าสำหรับเป็นแก้ปีชงก็จะมีดอกบัวเท่าอายุนะคะ แล้วก็จะเดินเวียนสามรอบพร้อมบทสวด อันนี้เรามาตามรอยหมอผีเสารีนะคะ คนที่ซื้อดอกบัวมาเขาจะมานั่งนะคะ มีจุดให้นั่งพับดอกบัว นะคะ แล้วก็จะมีรำแก้บนตรงนู้นด้วยนะคะแนวนั้นจะมีรำแก้บน ด้านในนี่ก็จะเข้ามากราบนะคะ หลวงพ่ออู่ทองหรือหลวงพ่อดำนะคะ ก็การไหว้หลวงพ่อดำเขาก็จะมีชุดจัดให้นะคะ มีเหมือนกาแฟดำ ดอกจำปีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครจะมาไหว้ก็ มากันได้นะคะ นนทบุรีเองค่ะ นะดอกบัวเท่าอายุนะคะ มันก็จะใช้ดอกบัวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> เราก็พวกคนมีอายุนะคะ มาพับดอกบัวกันก่อนนะคะ